อ่ะไหนตาเปิดแล้ว
เต็ม
เปิดพัสดุ
เปิดเปิดอ่ะเปิด
<laughs> เปิดแล้ว เปิดไว้แล้วนะคะ ขอบคุณคุณแม่วังทองมากๆเลยนะคะ คุณแม่วังทอง คุณ แม่แก้วใจนะคะ ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย มี
ค่ะขอบคุณมากมาก
มะม่วงนะคะ อู้ยลูกใหญ่เลยตาอ่ะ อุ้มเอา
จะแบ่งกันกินนะ
<laughs> อุ้มเอาเลย
อ่ะอุ้ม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 ดีๆอุ้มดีๆ
แล้วก็มี
ย่าม
ย่าม มีหมวกโอ้
มีหมวกนะคะนี่
เออ
นี่
นี่นะคะขอบคุณค่ะใส่
โอ้ใส่แล้วขอบคุณค่ะ
ได้กันแดดกันร้อนนะคะไม่ควาน
<laughs>
ไปเดินตอกแตกตอนเช้านะคะก็มีย่ามใส่
เออมามาเลย มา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 
พอดีเลยมีย่ามไว้ใส่กล้วยนะคะ
กล้วยนะคะพอดีเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ
ขอบคุณคุณแม่วังทองเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ หลายใบเลย ถุงมือก็มีนะคะหมวกอ้าว
หลายใบนะคะ หมวกก็สามใบนะคะคุณตาใส่เมื่อวานแล้วใบหนึ่งนะคะ
หมวกสามใบ เอาในตาจะเอาอะไร โอ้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 
ตัดอยากได้มะม่วง
เอออยากได้มะม่วง
ตาอยากได้มะม่วงเอา อุ้มไปเลยลูกอุ้มไปเลย
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอ่ะเอออยากได้มะม่วงบอก
<laughs>
แบ่งไอ้จีจ้าละ
ขอบคุณค่ะ
แบ่งกันกิน